สวัสดีค่ะสาวใต้สะใภ้ฝรั่งวันนี้พี่ก็ จะมารีวิว อันนี้สวัสดีทุกคนนะคะ พี่จะมารีวิวไตปลาของพี่พี่ภูมิใจภูมิใจทำเป็นเนี่ย แล้วเปิดออกมาก็หอมเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้รอบก่อนนะคะ อันนี้พี่จะทำให้ดูว่า ถ้าเกิดว่าพี่จะแกงเนี่ย พี่ต้องทำยังไงก่อนก่อนพี่จะแกง สวัสดีทุกๆคนนะคะ สาวใต้สะใภ้ฝรั่งวันนี้พี่ก็มีไตปลามารีวิว พี่ภูมิใจภูมิใจทำไตปลาเป็นมาอยู่เมืองนอก อันนี้เปิดขวดออกมาแล้วหอมมาก ทีนี้พี่จะทำให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าจะแกงเนี่ยต้องทำยังไงก่อน พี่จะเอาขวดเล็กเนี่ยนะคะ แกงวันนี้ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะคะ อันนี้ก่อนจะแกงพี่ก็จะต้มไตปลาก่อนนะคะ แล้วรอน้ำเดือด เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะคะ รอน้ำเดือดนะคะ พี่จะให้ดูว่าทำยังไงแกงไตปลาถึงจะอร่อย พี่ภูมิใจภูมิใจภูมิใจมากเลยเนี่ยทำเองเนี่ย แต่พี่จะทำให้ดูนะคะ นี่เปิดออกมาแล้วหอมมาก อันนี้รุ่นก่อนนะคะ รุ่นก่อนไม่ใช่ รุ่นนี้ พี่ทำเมื่อตอน เมื่อตอนหน้าร้อนปีที่แล้วอ่ะ อันเนี้ย อันนี้ตอนพี่ต้มไตปลาพี่ก็จะใส่ตะไคร้นะคะ แล้วก็มีข่า ข่า แล้วก็มี ใบมะกรูด นี่ตอนต้มไตปลาก่อนจะแกงต้องต้มก่อนนะคะ ทุก คือทุกไตปลายี่ห้อไหนก็ช่างต้องต้มก่อน ทีนี้รอน้ำเดือด รอน้ำเดือดก็จะต้มไตปลากัน แต่เดี๋ยวนี้พี่ได้ยินว่าไตปลาบางยี่ห้อเขาจะต้มมาเสร็จแล้วเรียบร้อยคือแกงได้เลย แต่ไตปลารุ่นเก่านะก็คือจะเหมือนของพี่นี่นะคะ ก็คือจะเหมือนอย่างเงี้ย คืออย่างนี้ต้องต้มก่อน ต้มแล้วก็กรองนะคะ พี่ต้มไว้แล้วทีนี้พี่ไว้เย็นพรุ่งนี้พี่จะแกงให้ดู พี่จะทำไตปลาแห้งพรุ่งนี้ อันนี้พี่มารีวิวต้มวิธีต้มไตปลาก่อน ให้น้ำเดือดจริงๆนะคะ เดือดมากๆ เดี๋ยวพี่ก็จะใส่ไตปลาลงไป เริ่มเดือดแล้วนะคะ อันนี้พี่บางทีพี่ไป ไปเห็นบางคนเขาทำแต่ ไตปลาสมัยก่อนๆ เพราะว่าเขาจะไม่ต้มมาแบบสำเร็จอย่างเงี้ย ทีนี้พี่เห็นแบบเขาบีบลงไปเลย คือบีบบีบลงไปเลย คือเขาไม่ต้มก่อนอย่างเงี้ย ทีนี้แกงไตปลาบางคนเขาก็ทำไม่ไม่เป็นเนาะ ทีนี้ที่พี่พี่ก็คนใต้พี่ก็รู้ว่าต้องทำยังไงก่อนไตปลา อันนี้น้ำเดือดแล้วพี่ก็จะใส่นะคะ นี่ ใส่ไปเลย แล้วพี่ก็จะเอาน้ำอันนี้แกงพรุ่งนี้นะคะ อันนี้เป็นไตปลาของปลาซาบะ เพราะอันนี้จะกลิ่นหอมตะไคร้แล้วก็หอมข่านะคะ ต้องใส่ข่าตะไคร้แล้วใบมะกรูดลงไปตอนเราต้มอย่างเงี้ย แล้วก็ให้เดือดนะคะ ให้เดือด แล้วพี่ก็จะให้ดูว่าต้มเสร็จแล้วพี่จะกรอง ถึงจะได้แกงกว่าจะได้แกงก็หลายขั้นตอนอยู่ รอแป๊บหนึ่งนะคะให้เดือดมากๆก่อน ที่ก็เตรียมกระชอนไว้ กำลังเดือด อันนี้ขวดนี้ก็คือแกงได้ได้ประมาณหม้อหนึ่งพอดีก็คือหม้อหม้อไม่ใหญ่อะนะคะ คือประมาณหม้อเล็กๆอะหม้อเบอร์บ้านเราก็คือเบอร์ยี่สิบสองหรืออะไรนี่แหละ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไตปลาแห้งนี่พอดีพอดี นี่เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะกรอง แล้วพี่จะเก็บไว้แกงพรุ่งนี้ กะโหลหอมมากเลย หอมใบมะกรูดมั่ง หอมข่ามั่ง หอมไตปลามั่ง นี่พี่ก็ปิดไฟแล้วนะคะ อันนี้พี่ก็จะกรองนะคะ เดี๋ยวพี่จะให้ดู พี่ก็จะกรองอย่างนี้ ก่อนจะแกงต้องต้องต้มก่อน บางยี่ห้อเดี๋ยวนี้เขาต้มมาเสร็จแล้วเขาทำมาเสร็จเรียบร้อย แต่บางยี่ห้อต้องต้มก่อนนะคะ เหมือนของพี่อย่างเงี้ย เพราะเนี่ยมันจะมีมันจะมีเป็นกากเป็นอันเนี้ย เป็นกากเป็นก้างของปลาอย่างเงี้ย นี่ ต้องต้มแล้วพี่ก็จะเก็บไว้แกงพรุ่งนี้นะคะ คืออันนี้เราแกงแล้วเราไม่ต้องใส่น้ำแล้วก็คือเสร็จไปแล้ว แต่ว่านี้ข่าพี่จะใส่ไปนะคะ มันจะจะได้หอมอยู่เรื่อยๆ จนถึงพรุ่งนี้ อันนี้ข่าพี่จะใส่ไปนะคะข่านี่ ใบตะไคร้เอ้ยใบมะกรูด ใบตะไคร้ไม่ต้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่ก็จะเอามาแกง พี่ก็เลยอยากให้ดูว่าก่อนที่ว่าจะแกงเราต้องต้มไตปลาอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วถึงจะแกง เพราะว่าบางยี่ห้อเขาไม่ได้ต้มมาคือเป็นไตปลาสดอย่างเงี้ย โอเคนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็ช่วยกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ